ไม่ใส่ก็สวยอ่ะโอเคค่ะไม่ใช่ฟิลเตอร์ละก็ได้ <coughs> ใครรอรัฐบาลไทยเจนุขอหัวใจรัวๆนี่ค่ะ ใครรอรัฐบาลไทยเจนุขอหัวใจรัวๆหน่อยด้าหน่อยค่ะ ใครรอเข้ามาแชร์ให้จ้าสวัสดีจ้าคนสวยติดตามตลอดรัฐบาลไทยงวดนี้นะเจวิเคราะห์ได้นะคะ2กับ0แต่ว่าจะเอาเป็นเด่น2หรือเด่น0ดูกำลังคิดอยู่นะ จะเป็นเด่น2หรือเด่น0ดีนะคะ แต่0ก็สวย2ก็สวย3ก็สวยตอนนี้ยังคิดไม่ออก203เหรอ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี42งวดนี้ก็ดังเนาะเป็นเลขที่เรือล่มปะใช่ปะ ใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีจ้า ตอนนี้เจ๊กำลังสับสนอยู่ว่า เอาอะไรดีนะคะเจวิเคราะห์ได้2อันนี้คือตัวเด่นนะยังไม่ได้เจาะนะยังไม่ได้เจาะให้นะตัวเด่นนะคะวิเคราะห์ได้เลข2กับเลข0เลข2กับเลข0นะคะ2ก็สวย0ก็สวยนะคะ20 02ก็สวยเนาะ24สวยนะงวดเนี้ย24นะคะก็สวยทุกคนใครเจนุมาวัดเจดีชุมพรได้เลขอะไรไม่ได้ขอค่ะเจนุแค่ขอให้เลขตัวเองเข้าค่ะแค่นั้นเอง ไม่ได้มาขอเลขเพราะว่าเดี๋ยวเลขมันจะเยอะเกินนะคะ เนาะ29สวยมากบอกเลยนะคะ82เคยออกมาจริงๆอ่ะวิเคราะห์ได้2 2กับ0นะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัวเด่น เดี๋ยวคืนนี้ขอนั่งทำกันบ้านก่อนเนาะ28ก็สวยจริงๆสวยหมดทุกเลขเลยแต่ว่าจะพยายามให้เหลือ4หางนะคะ จะลดให้เหลือ4หางนะทุกคนจะได้แบบตามได้สะดวกนะคะ4หางน่ารักน่ารัก แล้วก็มีเลขความฝันอีก 4224สวยเด้อ
อีนางหมู
งวดนี้เราจะปังไปด้วยกันไม่ว่ายังไงเราจะไม่ทิ้งกันจะติดตามอุ้ยพี่แอนสาวใต้น่ารักจริงๆเลย เอาใจเอาหัวใจของเจนุกไปเลยค่ะพูดน่ารักพูดดีขนาดนี้ จมูกสวยไหมทุกคน
คุณยายเอ้ยคุณยาย
เจนุกกำลังไปถวายสังฆทานนะคะวันนี้วันพระ8 0อ่ะวิเคราะห์ได้2กับ0วิเคราะห์ได้2กับ0นะหมายถึงอันนี้คือเป็นตัวเด่นนะยังไม่ได้เจาะ นะคะเจนุกยังไม่ได้ให้ตัวเด่นนะคะวิเคราะห์ได้ประมาณเลข2กับเลข0แต่ว่าคิดอยู่ว่าจะเอา0เด่นหรือ2เด่นดีทุกคนว่าไงทุกคนว่า2กับ0อันไหนสวย ทุกคนว่าไง ว่าไงทุกคนว่าไง ทุกคนว่า2กับ0อันไหนสวยอันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งเอาคลิปไปลงนะเพราะว่าเจยังไม่ได้สรุปรัฐบาลไทยนะคะอันนี้แค่วิเคราะห์ได้เฉยแต่ยังไม่ได้มีตัวเจาะให้ตัวเน้นให้ยังไม่มีนะ อันนี้แค่แบบเคาะเลขเมื่อคืนดูนะคะ2กับ0เด่น นะคะแต่กำลังคิดอยู่ว่าเลข2หรือเลข0ดีที่จะเอามาเป็นตัวเด่นนะคะ นึกว่า Facebook ปิดกั้นไม่เห็นหลายวันเจไม่ได้ไลฟ์สดค่ะวันนี้เลยมาไลฟ์สด นะคะ เมื่อวานใครได้หอยลาวบ้าง ทุกคนว่า2กับ0อันไหนสวยกว่าทุกคนชอบอะไร เดี๋ยวจะดูดีว่ามีในใจหรือเปล่า จะดูสิว่าแบบ เอ้ยในใจอ่ะมีเหมือนกันหรือเปล่าติดตามตลอดจะไม่ทิ้งรักเจนุเสมอรักพี่สมศรีปรักคึกนะคะ2เนาะ2ก็สวยเนาะ2ก็0เนาะ2ก็สวย0ก็สวย0ก็น่ากลัวนะ230เนาะ สวยทั้งสองตัวเลยเนาะ3ก็แอบกวนนะ โอ้ยเลขเยอะไปหมดนะคะแต่ว่าเจจะให้เหลือแค่4หางนะคะเดี๋ยวขอคิดตัวเจาะก่อนนะ ทุกคนเดี๋ยวเจนุกกำลังจะไปถวายสังฆทานนะคะเดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะทุกคนวันนี้วันพระนะคะใครทำบุญก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยเด้อ สาธุบุญเด้อ 2 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ เออ2ก็สวยว่ะ เดี๋ยวคืนนี้ฉันขอไปนั่งคิดแล้วกันรักนะ คิดถึงนะคะเราติดตามขอบคุณพี่ปราณีนะน่าจะมีสูตรอ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปทำบุญก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ของเจนุกนะคะก็ กลุ่ม VIP เจนุกนะคะก็เข้าได้เลยนะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ กลุ่ม VIP เจนุกนะคะกลุ่ม VIP เจนุกนะคะ ใครอยากเข้านะคะก็รีบกดเข้าได้เลยค่ะสบู่299 บาทนะคะใครรอขับเจนุกให้คุณแม่ขับรถให้ค่ะเพราะเจนุกจะไลฟ์สดนะคะคุณแม่ขับรถให้นะคะเพราะเจนุกจะไลฟ์สดนะคะแป๊บเดียวนะ เพราะว่าวัดอยู่ติดกับบ้านเลยค่ะวัดไม่ได้ไกลนะคะ เดี๋ยวเจนุขอตัวไป ไปอะไรนะถวายสังฆทานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวถวายสังฆทานนะคะทำบุญนะคะต่อบุญ เดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่เดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์ตัวเลขกันนะว่า อะไรสวยงวดนี้อะไรเด่นงวดนี้นะ บ๊ายบายค่ะกลุ่มแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวหรือทุกหวยทุกหุ้น รัฐบาลไทยเดี๋ยวรอก่อนนะเจ๊คำนวณได้2กับ0นะคะ แต่เจ๊คิดอยู่ว่าจะเด่น0หรือเด่น